ครับผมก็หลังจากที่เข้าสปาแล้วนะครับผมนะฮะด้ามจับผมก็ส่วนที่เป็นสนิมผมก็พ่นทรายครับผมพ่นทรายออกแล้วก็ ใช้สีเคลือบ black epoxy เคลือบไว้นะครับผมจะปิดผิวไว้เพื่อไม่ให้เป็นสนิมอีกนะครับผมด้ามจับส่วนที่เป็นทองเหลืองผมก็ปล่อยให้เป็นทองเหลืองไว้ครับขัดเงาให้มันสวยงามเพื่อให้สีทองเหลืองตัดกับสีดำนะครับผม โอ้โหสวยงามสวยงามนะครับผม ใบมีดนะครับใบมีดผมก็ ขัดสนิมออกให้นะครับผมนะฮะ ใบสวยวาววับเลยนะครับผม เยี่ยมนะฮะดูมีคุณค่าเหมาะกับการสะสมมากนะครับผม ระบบสปริงของใบมีดผมก็เก็บไว้นะครับผมไม่ได้ทำให้มันเสียหายอะไรนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับผมเนี่ย ระบบสปริงก็ยังใช้งานได้นะครับผม ปึ๊บเนี่ยฮะกดเด้งกดเด้งเหมือนเดิมนะครับ เก็บ ส่วนตัวฝักเนี่ย ฝักผมก็พ่นทรายนะครับผมพ่นทรายทั้งฝักเลยเพื่อเอาสนิมออก นะครับผมพ่นทรายทั้งฝักแล้วก็เคลือบ black epoxy เหมือนกันนะครับผม เก็บสะสมได้อีกเป็นร้อยๆปีเลยครับ สวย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  ครับผมเดี๋ยวมาลองความคมนะครับผมกับกระดาษ A4 นะครับผมมาดูกัน โอ้โหก็ยังได้อยู่นะครับผมคือมีดแนวนี้มันไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนะครับผมบางทีก็ไม่ได้ชุบแข็งมาเลยเพราะว่าค่อนข้างนิ่มนะครับผมก็คือคมนี่ค่อนข้างอ้วนแต่ผมก็จะเก็บไว้ให้มันอ้วนๆอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นมีดสะสมครับผมแล้วผมปาดให้มันบางจนคมแบบคมกริบเงี้ยมันจะเสียเนื้อเหล็กแล้วมันก็จะเสียคุณค่าในการเก็บสะสมนะครับผมก็ปล่อยให้มันแบบนี้ มันก็ยังกรีดได้อยู่นะฮะแต่ต้องหามุมของมันดีๆว่าคมมันอ้วน ปึ๊บ โอ้โหใครสนใจบูรณะมีดแนวนี้กับเพื่อการเก็บรักษาระยะยาวก็ปรึกษาได้ครับผมยินดีให้บริการครับ